ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรแต่ความหวานก็รับประกันว่ามีมาอยู่เรื่อยๆสำหรับคู่ของนักแสดงหนุ่มปั้นจั่นบรมะ อิ่มมโนไทยเพราะว่านับตั้งแต่ประกาศว่าไม่โสดแล้วอีกต่อไปแล้วนั้นเพราะว่ากำลังคบหาดูใจอยู่กับนางแบบสาวชาวญี่ปุ่นถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้ปล่อยภาพคู่ออกมาให้เราได้เห็นแต่ก็บอกได้เลยว่าความรักนั้นหวานน้ำตาลเรียกพี่ไม่แพ้คู่ไหนๆกันเลยซึ่งล่าสุดปั้นจั่นก็ได้หาเวลาว่างๆพาแฟนสาวชาวญี่ปุ่นไปเจอคุณแม่ก่อนที่เจ้าตัวจะเผยภาพร่วมโต๊ะอาหารซึ่งล่าสุดปั้นจั่นก็ได้หาเวลาว่างๆพาแฟนสาวชาวญี่ปุ่นไปเจอคุณแม่ก่อนที่เจ้าตัวจะเผยแพร่ภาพร่วมโต๊ะทานอาหารด้วยกันลงในอินสตาแกรมส่วนตัวทั้งยังมีโมเมนต์ที่แฟนสาวกับคุณแม่ยืนเลือกหนังสือด้วยกันอีกด้วยนะครับซึ่งก็นับว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักและก็อบอุ่นมากๆซึ่งงานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าฝากเนื้อฝากตัวกับคุณแม่ได้ไหมแต่เห็นแบบนี้แล้วเชื่อเลยว่านับว่าเป็นสัญญาณที่ดีกันเลยทีเดียวแต่อย่างไรก็ตามทั้งคู่นี้ก็ยังออกมาเปิดตัวกับคุณแม่แล้วด้วยแฟนคลับอย่างเราก็คงต้องรอข่าวดีกับทั้งคู่สินะครับนานๆจะได้เปิดเผยทีมาเปิดเผยทีเดียวก็ทำเอาแฟนๆรอลุ้นข่าวดีกันเลยทีเดียว